สวัสดีครับ สำหรับใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับมือถือนะครับ ใช้งาน แล้วมันอืดไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนก่อนนะครับนะครับ เวลาเวลาจะคลิกหรือว่าจะปัดทิ้ง มันก็จะไม่ไวนะครับ ผมก็จะมาแนะนำอยู่ สอง วิธีนะครับสำหรับการทำให้ มือถือของเราเนี่ย มันไวขึ้นนะครับ นะครับ ก็มาทำกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตัว Play Store นะครับ Play Store แล้วก็ให้เรานะคลิกที่ตัวคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ จะเห็นคำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะที่ตัวจัดการนะครับ ตัวจัดการนะครับ อ่าคราวนี้มันจะมีคำว่า ติดตั้งแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรา แตะเข้าไปตรงคำว่าติดตั้งแล้ว มันจะ มีขึ้นมาให้ว่าไม่ได้ติดตั้ง นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ ตัวที่ไม่ได้ติดตั้งนี่ไม่ได้ติดตั้งนี่คือตัวที่เราติดตั้งแล้วได้เราลบออกนะครับ แต่ว่าพอเราลบออกแล้วเนี่ย เขาก็ยังอยู่ในเนี้ยอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์ของเราอยู่ มันอาจจะมันอาจจะไม่มีผลมากในการใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีผลเวลาที่เราเสิร์ชหาข้อมูลในนี้นะครับ ในในใน Play Store นะครับ นะครับ ก็ให้เรา แตะออกไปนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราต้องการเอา ยกเลิกการติดตั้งตัวไหนก็คือแบบว่าลบไปเลยนะครับ ก็คือลบไปเลยนะครับ ถึงเราจะถอนการติดตั้งแล้ว แต่มันก็ยังอยู่ในนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดที่ถังขยะที่เป็นคูณเนี่ยนะครับแตะเข้าไป เสร็จแล้วก็นำออกนะครับ เนี่ยเขาจะนำออกไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำคร่าวๆไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเอาออกทีหลังนะครับ อันนี้ก็คือออกไปแล้วส่วนหนึ่ง ต่อไปเราก็ให้มาออกมาที่หน้าหลักของมือถือนะครับ ตัวที่สอง มันจะมันจะเกี่ยวกับมือถือนี่โดยเฉพาะเลยนะครับ การเล่นมือถือโดยเฉพาะเลยว่ามันจะเร็วหรือไม่เร็วไหลลื่นหรือไม่ไหลลื่นก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ นะครับลูด จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับนะครับ จะมีคำนี้อยู่ เราลูดต่ออีกทีหนึ่งนี่นะก็จะเจอตัวนี้ นะครับลูดจากข้างบนนะครับ ค่อยๆลูดจากข้างบน ดูคำว่า ล้างเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ แตะเข้าไป กำลังสแกน นี่ครับ ใช้ไป ห้าสิบสามจุดห้าสอง นะครับ ที่ว่ามันมันมันกินเนื้อที่ไปเนี่ย โทรศัพท์ของผมมัน มีทั้งหมด พื้นที่ว่างนะหก เขาให้มา หกสิบสี่ แต่ว่าใช้ไป สี่สิบสองจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วตอนนี้ยังมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ตอนนี้เราแตะที่ล้างนะครับ เดี๋ยวดูว่าตรงนี้มันจะลดลงไปเท่าไหร่ แต่ เอ็ม บี กับ จี บี นี่ถึงยังไงก็ลดไปก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ควรจะล้างนะครับ แตะที่ล้างไปนะครับ นี่จากจากจุดห้าเจ็ดเหลือจุดห้าสองนะครับ นะครับ ต่อไป ข้อมูลแอปมันจะมีอีกหกร้อยห้าสิบห้านะครับข้อมูลแอปนะครับ ก็แตะเข้าไป แล้วก็แตะตรงช่อง นะครับ ตรงช่อง พยายาม พอแตะแล้วพยายามให้มันแบบว่าเหมือนว่า เนี่ยถ้ามันเป็นถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะ อย่าอย่าแตะหมดนะครับ ให้เราเอาออกไปนะครับ ให้เราออกไปนะครับ อันนี้ยกเลิกนะครับ ให้เราออกไปโดยการแตะ ตรง YouTube อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ให้มันเหลือแค่ แค่นี้นะครับ ให้มันเหลือแค่นี้ ไอ้สองไอ้สองตัวที่ว่ามันปรากฏเนี่ยอย่าอย่ามีนะครับ อย่าลบออก เพราะว่ามันอาจจะมีผลนะครับ นอกนั้นเราก็สามารถที่ลบออกได้เลยนะครับ ลบออกได้เลย เสร็จแล้วก็ล้างข้อมูลครับ ก็จะล้างได้อีกหกร้อยห้าสิบห้าเมกะไบต์นะครับ แล้วก็ลบอีกทีหนึ่ง YouTube นี่เอาลบอีกทีหนึ่ง อีก ลบเข้าไป อ่าแค่นี้ เหลืออยู่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า แล้วใช่ไหมครับ เหลืออยู่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า แล้ว มันก็จะลงไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นพวกรูปภาพนะครับ รูปภาพก็เหมือนเดิมนะครับ เรามีกี่รูป แล้วก็แตะเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เลือก ถ้าใครจะแตะเลือกทีละตัวก็ได้นะครับ เนี่ย จะแตะเลือก จะแตะเลือกทีละตัวก็ได้นะครับ จะแตะเลือกทีละตัวก็ได้นะครับ อ่า แต่ของผมนี่จะละเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าเลือกทั้งหมดจะได้มาอีกหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ลบ ยืนยัน เขาจะให้เรายืนยันทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราลบออก กลับไปที่หน้าจอสักครู่ นี่เหลือ สี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ แล้ว เห็นไหมว่ามันช่วยได้เยอะ ในส่วนของวิดีโอนี่ก็ไปค่อยๆไปทำกันนะครับ ก็ดูด้วยว่าถ้าวิดีโอไหนที่ว่าเราใช้อยู่บางทีมันก็จะปรากฏในนี้ก็อย่าเพิ่งลบออกไปนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธี การ เพิ่มนะเพิ่ม หน่วยความจำให้กับโทรศัพท์มือถือ เพื่อการเล่นมือถือเราจะได้แบบดียิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจใน คลิปต่อไป วันนี้ก็สวัสดีครับ